สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันอาทิตย์นะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่ วันนี้เลือกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับ มาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่ เป็นเกมระหว่าง บียาร์เรอัลเจอกับเซบีย่าซึ่งถือว่าเป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฟอร์มของทั้งคู่นั้นสวนทางกันชัดเจนเลยนะครับเซบีย่านั้นหลังจากที่แพ้มารัวๆในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับ มาช่วงนี้เริ่มดีขึ้น หลังจากที่บุกไปชนะเอสปันยอน 3-2 นะครับ เมื่อกลางสัปดาห์ก็ทำได้ดีนะครับ ไปเยือนโคเปนเฮเกนเสมอ 0-0 นะครับ ในขณะที่บียาร์เรอัลเองนะครับ แพ้ไป 1 เกม ก็คือเกมที่ไปเยือนเบติสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แพ้ไป 0-1 เล่นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ เอาชนะฮาเปลเบเชวาไป 2-1 แต่วันนั้นใช้ผู้เล่นสำรองลงสนามหลายคนนะครับ วันนี้บียาร์เรอัลปรับมาใช้ชุดใหญ่นะครับ แนวรุกเป็นเคลาดโมเรโน เยเรมี่ปีโน รวมถึงนิโคลัสแจ็กสันนะครับ แดนกลางมีพวกโจนี่ โลเซนโซนะครับ เอเตียนกาปู แล้วก็ดาเนียนปาเลโคนะครับเรียกว่าวันนี้เจ้าถิ่น จัดทัพใหญ่เลยนะครับ ส่วนเซบีย่าทีมเยือนนะครับ วันนี้ไม่มีเอริกลาเมล่าแล้วก็ปาปูโกเมสนะครับสองผู้เล่นตัวหลัก ที่ ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับ วันนี้แนวรุกมียูเซฟ อองเนซารีนะครับคาสเปอร์โดนเบิร์ก แล้วก็ลาฟามี คู่นี้ถ้าดูชื่อชั้นกระดูกบอลต้องบอกว่าสูสี แต่ว่าด้วยฟอร์มชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเซบีย่านั้น มีปัญหาเยอะนะครับ จุดเปราะเยอะ เกมรับไม่นิ่ง เกมรุกก็ไม่คมนะครับ ผิดกับเจ้าถิ่นเบียร์เรอัลที่ดูลงตัวมากกว่า วันนี้บียาได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยนะครับ เชื่อว่าพวกเขาน่าจะใส่ทีมเวิร์กแล้วก็แนวรุกที่เฉียบคมกว่า บทเอาชนะเซบีย่าได้สำเร็จ วันนี้เชียร์บียาร์เรอัลไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ